ต้องห่างเท่าไหร่ถึงจะพ้น รัศมีมันดูดซึมไหม จนมันผลิตออกมา เติบโตลูกผลไม้อะไรเนี่ยเรากินมันมีออกไหม เก็บเกี่ยวมากิน มีไหมลงไปดูทุกแปลงทำมาแล้วต้องตอบให้ได้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ กี่หมู่บ้านวันนี้ประมาณ
การนะครับจำนวนทั้งสิ้น11ท่านนะครับเป็นผู้มอบครับประกอบด้วย ครับ จะเป็นการมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ กับตัวแทนจำนวน11ท่านนะครับและ11ผู้
ก็ วันนี้ย้ายมาอยู่ที่ มาอยู่เชียงใหม่แล้วที่ดอยสุเทพนะครับก็
ครับขออนุญาตเชิญช่างภาพด้านบนนะครับ
ท่านพร้อมนะคะ ขออนุญาตนับค่ะ
ควบคุมมลพิษที่ได้มีการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพน้ำมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็ยังคงพบว่าค่าสารหนูในน้ำกกยังคงเกินค่ามาตรฐานค่ะน้ำยังคงใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะแต่ในส่วนของการสัมผัสน้ำโดยตรงเนี่ยค่ะก็อาจจะขอให้ประชาชนมีการหลีกเลี่ยงในส่วนนี้ไปนะคะ
เจ้าท่าเนาะชาวเรือเรา โดยอบตแบบ จมท่านไป
เฝ้าระวัง ก็ครับส่วนรายละเอียดที่จะไม่ย้ำว่า
ภาคที่นำน้ำไปใช้ประโยชน์โดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดเชียงรายเราที่ กรองตามธรรมชาติก็จะเห็นว่าความขุ่นยังคงมีแล้วการ
ไปกับการ ตรวจสอบคุณภาพน้ำ และก็ความพยายามในการ แก้ปัญหาระหว่างประเทศ ซึ่งรัฐบาลท่านกรุณาทำให้แล้วนะครับ ทุกประปาหมู่บ้านสองฝั่งแม่น้ำไม่มี ประปาใดใช้น้ำจากแม่น้ำกกเป็นน้ำดิบในการผลิตน้ำเลยนะครับ น้ำกิน เขาจะ มีระบบ กรองซื้อ ว่าไปนะ เราได้ช่วยลดรายจ่ายของชาวบ้านด้วยการส่งรถผลิตน้ำดื่มของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยผ่านกระบวนการกรองซึ่งได้มาตรฐานเนี่ยทำเป็นน้ำดื่มแจก ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่ามีปัญหาเนี่ยจนวันนี้ก็ยังแจกอยู่ และจะแจกต่อไปจนกว่า การสถานการณ์จะปกติครับ